อ่ะประมาณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
โอเคอ่าวันนี้เราสองคนได้รับรางวัลอะไรกันบ้างเอ่ย
รางวัล
Hottest Artist Award ครับ แล้วก็รางวัลของซีรีส์อีกอันหนึ่งครับ
ครับ
เป็นรางวัลรวมของเพื่อนๆด้วยครับ
ใช่วันนี้มีเพื่อนๆมารับด้วย
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีใจครับเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ครับผมอ่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทำให้แบบพวกเราฮึดเนาะ
อืม
อ่าหายเหนื่อยครับเวลาเวลาได้รางวัลแบบนี้
จริงๆแล้วพอพอเล่นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าคือแบบว่าเฮ้ยมัน feedback ดีมันแบบว่าได้รางวัลมาด้วยอะไรเงี้ยเออมันแบบถึงจุดเปลี่ยนเราสองคนเลยยังไงบ้าง
อ๋อมันจุดเปลี่ยนเลยอ่า
ไหมล่ะไหม
ก็ ครับก็รู้สึกว่าอ่ามีคนรักมากขึ้นครับรู้สึกว่าอ่าดีใจครับรู้สึกดีใจที่ที่มีคนรักเยอะขนาดนี้มีชาวแฟนๆชาวต่างชาติด้วยครับ
แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นจากเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะเป็นไง
ครับ เอ่อ รู้สึกเหมือนกันเลยครับ ก็ดีใจครับที่คนชื่นชอบในผลงานการแสดงของพวกเรา แล้วก็ เอ่อ ในซีรีส์ก็มีหลายเพลงเนาะ มี สิบสี่ เพลงรวมๆกันอะเยอะมาก แต่ทุกคนก็ไล่ฟังกันทุกเพลงครับ ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบทั้งทางด้าน part การแสดง แล้วก็ทางด้าน part การเป็นศิลปินดนตรีของพวกเราเหมือนกันครับ
แฟนๆแบบว่ารอสนับสนุนเราทุกเรื่องเลยตอนเนี้ยเออเราปลื้มใจแค่ไหนเวลาแบบว่าเจอกระแสแฟนๆแบบนี้
ปลื้มใจครับ ดีใจครับ เพราะว่าเราก็จะมีหลายผลงานที่ตามมาไม่ได้มีแค่แฟนผมครับ ก็อย่าง Our Sky เนี่ยกำลังจะกำลังจะมาแล้ว เป็นไง
เออที่สุดอ่ะ
อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
Our Sky สองเนี่ยกำลังจะมาแล้ว
สุดยอด
พรุ่งนี้เลยเป็นเอ่อของพวกเราก็ภาคต่อของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
เออ
ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตาม
ตื่นเต้นไหมแฟนๆค่อนข้างคาดหวังนะ
เออ
ตื่นเต้นนะครับ
คาดหวังเหรอ
ตื่นเต้นเป็นอีกเขาเรียกอะไรเป็นอีกบทบาทหนึ่งเขาเรียกว่าสลับสลับบทครับสลับโลกอะไร
อ่า multiverse
เป็นอีกผมว่าน่าสนใจน่าติดตามมากอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับ
คือเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยในส่วนตรงนี้
ยังหมายถึงใช่ยังไม่ได้ดูตัวเองเลย
ยัง อืม
แต่ว่าน่าจะสนุกหมายถึงยังไม่เห็น
ยังไม่ยังไม่เห็นเออเรื่องหลังจากที่เราถ่ายไปใช่ไหมเออ
อ๋อใช่ใช่ แต่ว่าเพลงใหม่ในเจมีไนน์ออกแล้วเพลงอะไรครับ
ออกแล้ว Love Love Love
อ่า
เออเป็นเรื่องเร็วมาก
ก็คือยังเป็นยังเป็นเกี่ยวกับความรักอยู่ เพลงเพลงแรกก็ความรัก เอ้ยเพลงรัก เพลงเพลงนี้ก็ Love Love Love
อ่า
ก็เป็น
อีกแนวหนึ่ง
แนวใหม่ที่ผมไม่เคยร้องเหมือนกันครับ เอ่อ ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยครับ ตอนนี้เพลงออกแล้ว Love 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 ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record ครับ ขอบคุณมากครับ
ทำไมถึงมาพลิกแนวมาเป็นแนวนี้อ่ะ
เอ่อ ด้วยความที่บทผมเปลี่ยนจากตินเป็นก็เป็นตินครับ แต่ว่า
เป็น
จะเป็นตินในเวอร์ชั่นเป็นเอ่อหัวหน้าชมรมดนตรี ผมก็จะมีความแสบซ่านมากขึ้น มีความ
แบบแต่กว่าเดิมอีก
เอ่อ ซน มีความ เป็นแบบ loser ของ จากวงชินชิล่ามาเนี่ยมาเป็นวงไลออนแล้วผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนแนวการร้องเพลงซะหน่อย
อย่างนี้คือแบบว่าก็ได้ดังใจแล้วสิจากที่เราไม่ได้เล่นดนตรีไม่ได้ร้องเพลงมาครั้งนี้ปุ๊บได้แล้ว
ได้ครับได้แต่ได้แค่สอง อี พี <laughs> แต่ก็ยังโอเคถือถือว่าได้ปลดปล่อยเหมือนกันเพราะว่าตินนี่จะเก๊กๆหน่อยแต่ว่าผมมาเวอร์ชันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไปสุดสุดกราฟก็ต้องรอดูกันครับ
อาถามถึงช่วงนี้หน่อยทำงานหนักกันหรือเปล่าพวกเราสองคนร่วมกันทำงานหนักนะ
ครับก็มีงานมาเรื่อยๆครับ ครับแต่ว่าไหวครับ
ว่า
ใน
ก็ยังก็ยังรับไหว
แต่อย่าดึกมากครับง่วงนอนเดี๋ยวไปกินนมนอนแล้วครับ
กินนมนอน
ใช่กินนมนอน
โอ้
แล้วสุขภาพอะคะมันก็ยังโอเคอยู่
เออยังเด็กอยู่ครับยังไม่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ก็ก็เรียกว่ายังไงยังไงก็ยังทำงานไหวอยู่
ไหวครับ
พร้อมรับเสมอ
พร้อมรับมากครับ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วกันเนอะ
อ่ะ fan meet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  เพิ่งประกาศไป
fan meet fan meet ก่อน
fan meet ที่เพิ่งประกาศไปครับไปต่างประเทศครับ
ฮะ อ๋ออ๋อ
ครับประเทศนั่นแหละครับเดี๋ยวเราเจอกัน
อุ้ยทำตกใจดูว่ายังไม่ประกาศ
ไม่แมนเออต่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 อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคนที่ fan meet นะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ
เรามีตั้งหลายประเทศเนอะ fan meet ที่กัมพูชาเวียดนามใช่ไหมแล้วก็มี
กัมพูชาเวียดนามเอ
ที่ไหนอีก่
อ
ใช่ครับ
ฟิลิปปินส์
โตเกียว
โตเกียวญี่ปุ่น
ครับ
ก็ไทเป
แต่ละแต่ละที่เหมือนฟิลิปปินส์ด้วย
yeah ฟิลิปปินส์
ไทเปไทเป
แต่ละที่โซเอาด้วยใช่ไหมโซเอาโซเอา
แล้วก็ที่ไทยด้วย
ครับ
ที่ประกาศปุ๊บโซเอาหมดเลย
โซเอาแล้วเหรอครับ อ๋อจริงเหรอครับ
โอ้เอามีคน
โซเอาแล้วเหรอ
ที่เวียดนามด้วยป่ะที่เวียดนาม
ที่ไหนอ่ะ
ทั้งเวียดนาม
ที่เวียดนาม
ที่
ทั้งกัมพูช
ด้วย
อ๋อโอ้ยขอบคุณครับ
า
เออ
เขามึนเรา
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมี แอล โอ แอล อีกก็โซเอาอีก
ใช่คอนเสิร์ต แอลแอล
อ่า
ครับฝากติดตามด้วย
เริ่มเริ่มเลือกเพลงเริ่มเริ่มซ้อมแล้วครับ
อ่า
รอดูได้เลยครับ
โอเคค่ะอ่ะโอเคค่ะฝากค่ะ
ฝากสุดท้ายฝากสุดท้ายแล้วฝากฝาก
ฝากเลยค่ะ
ฝากทุกอย่างขอบคุณฝาก
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ Cash Machine ที่มอบรางวัลนี้ให้ก่อนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่โหวตให้ครับแล้วก็ฝากทุกผลงานครับที่พวกเราจะอะไรสื่อเอาไว้ให้ทุกคนเห็นครับฝากด้วยครับ
โดยเฉพาะพรุ่งนี้
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ครับใช่ Our Sky สองทุ่มบ๊ายบาย
ถูกต้องครับบ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ